ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ แถวที่ ยี่สิบแปด พอมาถึงช่วงสุดท้ายจะเป็นแบบนี้ โซ่พอหนึ่งคอหกหลักนะคะ ขั้นด้วยสองหลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ ทั้งหมดหกหลักในช่องเดียวกันนะคะ ทั้งหมด หกเซตนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะจบแถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ต่อแถวที่ ยี่สิบเก้า กันนะคะ ตรงนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะโซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องสุดท้ายช่องนี้ สองหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สองค่ะ โซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องเดิมค่ะ ช่องเดียวกันนะคะ สองหลักค่ะ หนึ่ง สองค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วพอหนึ่งคอค่ะ ที่บนหลักโซ่นะคะ หลักแรกหลักนี้นะคะ หนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่ ยี่สิบแปด ค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แถวที่ ยี่สิบเก้า เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ แถวที่ ยี่สิบแปด เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ ต่อไปเป็นแถวที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ แถวที่ ยี่สิบเก้า จะเริ่มต้นที่โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ โซ่สามนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ตรงนี้เลย ช่องแรก สองหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง ค่ะ โซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน สองหลักค่ะ หนึ่ง สอง ค่ะ สองหลักนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ แถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ แถวที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ แถวที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เริ่มต้นได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ โซ่ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ โซ่สาม ข้ามช่องนี้ไปค่ะ ไปพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องช่องนี้นะคะ สองหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สองค่ะ โซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันช่องนี้เลยนะคะ สองหลักค่ะ ได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ค่ะ สองหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สองค่ะ โซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมค่ะช่องเดียวกัน สองหลักค่ะ หนึ่ง สองค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ ช่องถัดไปนะคะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้เลย สองหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง โซ่สอง พอหนึ่งคอที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน สองหลักค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องถัดไปช่องนี้เลยนะคะ พอหนึ่งคอสองหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สอง โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน สองหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ ไปจนได้ เอ่อ หกนะคะ หกกลุ่มนะคะ ตอนนี้เราผ่านไป หนึ่ง สอง ค่ะ ต่อไปก็เป็น สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปให้ครบ หก กลุ่มก่อนนะคะ หก เซตก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง แล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก มาถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อกันอีกทีนึงค่ะ ตามนี้เลยค่ะ วนไปเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ดอกแรกนะคะ ช่วงแรกนะคะ ของแถวที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เราจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เซตแล้วนะคะ แบบนี้ ต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นลูกสับปะรดแล้วนะคะ เราจะโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ เราจะข้ามโซ่สามตรงนี้ไป ไปควักธรรมดาช่องที่เป็นโซ่ห้าช่องนี้ แล้วก็โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องที่เป็นโซ่ห้าเหมือนกัน ก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวนี้คือแถวที่ยี่สิบเก้าจะเหลือโซ่ห้าอยู่แค่ช่องเดียวช่องนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สามค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ สองหลักค่ะในช่องเดียวกัน โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน สองหลักค่ะ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ สองหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สองค่ะ โซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน สองหลัก อันนี้คือหนึ่งเซตนะคะ ตรงนี้เราจะถักไปทั้งหมดหกเซตนะคะ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ก็คือดอกนี้ดอกถัดไป เราจะทำเหมือนตรงนี้ตอนเริ่มเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ดอกแรกตอนเริ่มต้นเนี่ยนะคะ ทั้งหมดหกเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็จะโซ่สาม แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป ช่องที่เป็นโซ่ห้า แล้วพอเป็นลูกสับปะรดนะคะ เราจะโซ่ห้าแค่ช่องเดียวค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำเหมือนเดิมแบบนี้อีกนะคะ เราจะทำแบบนี้วนไปนะคะ จนครบรอบแถวเลยนะคะ แถวที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เราจะทำแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวแถวที่ยี่สิบเก้า แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะ ของแถวที่ยี่สิบเก้า แล้วก็ต่อแถวที่สามสิบกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้แถวที่ยี่สิบเก้าก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ยี่สิบเก้านะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ จะได้แบบนี้ ช่วงสุดท้ายของแถวที่ยี่สิบเก้านะคะ จะได้แบบนี้เดี๋ยวเราจบแถวที่สิบเก้านะคะ ด้วยโซ่สามนะคะ พอเราทำกลุ่มนี้เสร็จแล้ว ช่องนี้นะคะ พอหนึ่งคอสองหลัก โซ่สอง พอหนึ่งคอสองหลัก ที่ช่องเดียวกัน ได้แบบนี้ ครบแล้วทั้งดอก เราก็จะโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องสุดท้ายช่องนี้ เป็นสามนะคะสามช่องสุดท้ายพอหนึ่งคอสองหลักค่ะในช่องเดียวกัน โซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันสองหลักค่ะ หนึ่ง สองค่ะ แล้วก็เราจะจบแถวที่ยี่สิบเก้านะคะด้วยพอหนึ่งคอบนหลักโซ่ค่ะ หนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะจบแถวที่ยี่สิบเก้าค่ะได้แบบนี้ต่อไปจะเป็นแถวที่สามสิบนะคะ แถวที่สามสิบ พลิกกลับด้านค่ะ แถวที่สามสิบนะคะ พลิกกลับด้านมาแล้วก็เริ่มต้นที่โซ่สาม หนึ่ง สอง สามค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องแรกช่องนี้สองหลักค่ะในช่องเดียวกันหนึ่ง สองค่ะ โซ่สอง พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกันสองหลักค่ะหนึ่ง สองค่ะ ได้แบบนี้ แถวที่สามสิบนะคะ ค่ะแถวที่สามสิบนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะโซ่สามค่ะหนึ่ง สอง สามค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะพอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้ ห้าหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ห้าหลักค่ะในช่องเดียวกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ต่อไปเราจะพอหนึ่งคอนะคะที่ช่องทุกช่องนะคะช่องช่องตรงนี้นะคะ ช่องที่มีโซ่สองนะคะเราจะพอหนึ่งคอช่องนี้ช่องทุกช่องที่มีโซ่สองไปนะคะไปจนครบ ดอกนะคะ สาม สี่ ห้าค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะพอหนึ่งคอตามช่องที่มีที่เป็นโซ่สองตรงนี้นะคะช่องถัดไปที่ที่เราจะพอหนึ่งคอห้า ห้าหลักนะคะก็คือช่องนี้ช่องที่ที่เป็นโซ่สองแล้วก็ช่องถัดไปนะคะก็คือช่องนี้ค่ะเราจะทำไปทุกช่องเลยนะคะที่มีโซ่สองแบบนี้ นะคะ ช่องนี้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 มาถึงช่องนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ช่องนี้กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราจะพอพอหนึ่งคอที่ช่องที่เป็นโซ่สองช่องแบบนี้ไปทุกช่องเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอหนึ่งคอห้าหลักในช่องเดียวกันแบบนี้ไปทุกช่องเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อกันอีกทีนึงค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ แถวที่สามสิบนะคะดอกแรกได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นช่วงลูกสับปะรดนะคะ พอเราถึงพอหนึ่งคอที่ช่องเดียวกันห้าหลักนะคะในช่องเดียวกันห้าหลักมาถึงช่องสุดท้ายช่องนี้เสร็จแล้วเราโซ่สามค่ะหนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ข้ามช่องโซ่สามไปนะคะไปควักธรรมดาช่องที่เป็นโซ่ห้าช่องนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่สามค่ะหนึ่ง สอง สามค่ะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ทุกช่องเลยนะคะเราจะพอหนึ่งคอนะคะในช่องเดียวกันทั้งหมดห้าหลักค่ะสองค่ะ สาม สี่ ห้าค่ะ ห้านะคะเสร็จแล้วถัดไปนะคะเราก็จะพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะห้าหลักค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ค่ะหลังจากนี้เราก็จะพอหนึ่งคอทุกช่องแบบนี้ นะคะช่องที่เป็นโซ่สองนะคะ ช่องที่เป็นโซ่สองนี้นะคะช่องนี้ช่องนี้ช่องถัดไปนะคะ เราจะ พอหนึ่งคอช่องที่เป็นโซ่สองนะคะทุกช่องเลยนะคะทั้งหมดห้าหลักในช่องเดียวกันแบบนี้พอไปถึงช่วงสับปะรดช่วงนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะ พอถึงดอกสุดท้ายดอกนี้ ช่องสุดท้ายช่องนี้เราก็จะโซ่สามแล้วก็ควักธรรมดาช่องที่เป็นโซ่ห้านะคะแล้วก็โซ่สามแล้วก็ทำดอกถัดไปอีกนะคะ เราจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนครบรอบแถวเลยนะคะแถวที่สามสิบนะคะ วนไปแบบนี้เลยนะคะจนครบรอบแถวนะคะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะของแถวที่สามสิบแล้วก็ต่อแถวที่สามสิบเอ็ดกันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะตามนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ